ตัวนี้เป็นตู้ไม้อันนี้จะเป็นตู้ไฟเบอร์เดี๋ยวเอาตู้ไฟเบอร์เพราะบางคนบอกว่าตู้ไม้มันไปไหนมาไหนยากกว่านะคะตัวนี้พอดีเอ๋ไม่ได้ชาร์จแบตไว้นะคะ เนี่ย ได้เลยนะคะไม่ดีหมดเลยนะคะ สวัสดีค่ะเนี่ยไม่ออกเลยนะคะเช็ค เช็ค1 2 3ทดสอบทดสอบเช็ค ทดสอบทดสอบนะคะนะคะเสียงนุ่มๆใช่ไหมนุ่มๆนะคะ ทำแล้วนะคะ หาตัวไหนคะ
อยากได้ ลำโพงที่เป็นคาราโอเกะ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้แล้วมีไมค์อยู่ในตัวด้วย
กำหนดราคาไหมคะเดี๋ยวพอตู้แบบแถมมาแล้วเรามาเป็นตู้ไฟบ้านนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวให้พี่เขาเปิดให้ฟังนะคะ พี่เขามีงบ10,000พี่เวทแนะนำหน่อย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เช็คเช็คเช็ค1 2ทดสอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทดสอบเช็ค1 2อันนี้ให้มาอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ดีไม่ชาร์จแล้วค่ะ ไอ้ฟุกอะ ไอ้ฟุกอะ ฮะ แล้วขายได้นะ นะคะอันนี้ตู้ ไอ้พวกนี้จะเป็นตู้กลางแจ้งลากไปไหนมาไหนสรุปก็คือตัวนี้เป็นดอก12นิ้วนะคะอันนี้เป็นทรงปาร์ตี้นะคะ6นิ้วเบิ้ล8นิ้วเบิ้ล10นิ้วเบิ้ลตัวนี้18นิ้วตัวนี้15นิ้ว15นิ้วแล้วก็15นิ้วนะคะแต่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเบสกลางแหลม นะคะ คู่นะคะ
ต่อไปก็เป็นตู้คู่นะครับ
อันนี้เป็นตู้คู่เป็นตู้ไฟบ้านนะ เดี๋ยวหนูจะเอาไมค์มาเสียบให้ฟัง
2 3 4 5
แล้วก็ตัวสตอมมาดังมากค่ะสตอมไอ้ตัวตู้ไม้อะไอ้พวกนี้นะมีแล้วเนี่ย เอ๊ะเมื่อกี้เอกใช้ไมค์เป็นไมค์ไหนใครเอาไมค์ไป
2 3 4
อันนี้กลางแจ้งดังเลยค่ะมันจะต่างกับเชอร์แมนเชอร์แมนมันจะนุ่มๆแต่อันนี้คือกลางแจ้งเลยไมค์ชัดเจน ทดสอบทดสอบ สวัสดีค่ะ หลบ เช็คเช็คเช็ค1 2 3นะคะเสียงเชอแบนจะนุ่มๆนวลๆนะคะ คาราโอเกะได้เลยนะคะ อันนี้คือดอก12นิ้วเบิ้ล อันนี้ 5,900 คู่ละ 5,900 อยู่ตรงเนี้ยได้แค่ไหนอยู่ในบ้านดีกว่านี้เยอะมากเพราะตรงนี้คือลานกว้าง นะคะลานกว้างเลยนะคะ อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ
Driver.
ไม่ว่างรีวิวอยู่พี่ปุ๊กแป๊บนึง
Yeah.
รีวิวอยู่
I be like, three chicken wing with the fried rice. I be like, three chicken wing with the fried rice. I be like, three chicken wing with the fried rice. I be like,
พี่พีชอันนี้
wing with the fried rice.
อ๋อ
You can eat Chinese.
อ่ะพอถ้าเกิดตัวใหญ่ขึ้นก็จะเพลงแบบหนักๆหน่วงๆได้นะคะ
เดี๋ยวนี้เปิดอยู่ตัวเดียวเหรอเนี่ย อ๋อคู่ใช่ไหมตัวนี่อ๋อสองตัวตัวเดียวจะดัง
ค่ะหนูอยากคือ ไหนๆเราจะเปิดเพลงนี้เป็นส่วนใหญ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทดสอบนะคะเชอแบงภาคปีใหม่ก็ดีร้องคาราโอเกะเพราะแน่นอนนะคะ เป็นตู้คู่ แต่ต้องบอกก่อนว่าตู้คู่ต้องใช้ไฟบ้านนะคะไม่ใช่ไฟแบตนะไม่มีแบตไม่มีไมค์นะคะ อันนี้ 7,900 ตู้ 12 นิ้ว ไอ้12 นิ้วเนาะ อันนี้เป็นรุ่นที่ขายดีของเขาเสมอต้นเสมอปลายมาอยู่มาหลายปีแล้วนะคะ 603 ตู้ 15 นิ้วนะคะ คู่ละ 8,900 ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช็คเช็ค1 2นะคะตอนนี้คาราโอเกะเพราะแน่นอนเหมือนกันนะคะ อันนี้ตู้15 นิ้วนะคะ ตัวนี้เปิดปะพี่เปิดปะอ๋อเปิดแล้ว นะคะ พวกนี้เธอเชอร์แมนเนี่ยจะเน้นแนวนุ่มแนวละมุนร้องคาราโอเกะเป็นหลัก ตู้นี้ เขาจะไว้วางข้างทีวีกัน จริงๆมีขา แต่เอ๋ไม่ได้เอาขามาขาจะสูงประมาณนี้ วางพอดีจะชั้นทีวีเลยนะคะ ลองฟังดูนะคะ ตัวนี้ก็ละเอียดนุ่มนะคะ เพลงเดียวกันไหม เพลงเดียวกันไหมเมื่อกี้ ตัวนี้เป็นตัวเล็กที่เสียงดีรายละเอียดได้เลย สวัสดีค่ะ โหลโหลทดสอบทดสอบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทดสอบนะคะเช็ค1 2 3ทดสอบ ไอ้แกงเมื่อกี้เขาจะเอาอะไร หรือดูฟังไงเฉย
ดูก่อน ดูไว้ก่อนเถียงกันอยู่ ผู้หญิงก็จะเอาแบบเนี้ยมันได้สองตัว ผู้ชายก็บอกเอาแบบเดี่ยวไปเลยมันได้ไม้ได้ แบตได้อะไร เถียงกันเถียง
นะคะ คราวนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าความแตกต่างระหว่าง Sherman กับ Stomp
ครับผม
กับ Hot Rock มันจะคนละแนวเสียงกัน
คนละแนวเลย
คราวนี้มันก็ต้องขึ้นว่าลูกค้าแต่ละคน
ครับ
จะมีความชอบที่ไม่เหมือนกันนะคะแต่
อืม
Sherman เขาจะในรายละเอียด
อืม
อย่างสองตัวนี้เหลือสองตัวสุดท้ายนะคะตัวนี้จะเป็นแนวแบบคุณครูพกไปไหนมาไหนหรือแนวใช้ไม้พกไปไหนมาไหนได้นะคะ เขาอาจจะไม่ได้ดังเปี้ยงป้างแต่เขามีความพร้อมเมื่อไหร่ที่อยู่ในที่พื้นที่แคบอะ ตัวนี้สามารถต่อดอกเปล่าเพิ่มได้ นะคะ ทุกตัวของเชอร์แมน twin บลูทูธได้หมดนะคะ ยุคนี้เป็นยุคของการ twin บลูทูธได้หมดแล้วค่ะ มาขึ้นกันนะ ใช่ค่ะที หลบทดสอบทดสอบ ไม่ใช่ของมัน ทดสอบ ทดสอบทดสอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ อันนี้คือเล็กๆพกพาไปไหนมาไหนนะคะ ตัวนี้ 3,390 บาทนะคะ แล้วก็มาตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ต่อแบตเตอรี่รถยนต์ได้ด้วยนะคะ ไฟแบตไฟบ้านไฟรถยนต์นะคะ
ทดสอบทดสอบทดสอบโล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 
หลบหลบ
สวัสดีค่ะ ทดสอบทดสอบนะคะ ก็ได้เสียงแบบนี้นะคะ เช็ค1 2 3อ๋อเรามีอีกตัวหนึ่งนี่ตัวใหญ่เราไปไหน
นี่นี่นี่ พี่รอกันพี่
คราวนี้มาตัวใหญ่นะพี่
แล้วเราก็มาถึงตัวสุดท้ายตัวนี้ ตัวนี้ให้ไม้หนึ่งตัว ตัวนี้ไม้หนึ่งตัว ตัวนี้ให้ไม้สองตัวนะคะ
ครับผม ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นมานะครับ
มี optical ต่อทีวีได้เลยนะคะพวกนี้ เอ๊ะตัวใหญ่แล้วนะ อ่ะพี่วิปปะพี่ อันนี้เขาก็จะนุ่มๆเนี่ยนุ่มๆ
ปรับโทนเป็นกลางแหลมได้
เบ็ดกลางแหลมได้
ได้อย่างดี
ใส่กีตาร์ได้นะคะตัวนี้เข้าไปต่อกีตาร์กันได้นะคะ สวัสดีค่ะทดสอบนะคะก็มีไมค์ให้2ตัวเพราะฉะนั้นตัวนี้พกไปไหนมาไหนได้เลยนะคะ นะคะ วันนี้เราก็เปิดตัวเชอร์แมนให้ฟังทุกตัวแล้ว
โอ้โหครบเลยครบเลยเจ๊
นะคะเราต้องดูแต่ก็คนละแนวต้องบอกว่าคนละแนวเราต้องย้ำว่าคนละแนวนะคะ
คน คนละแนวนะ ครับผมโอเคครับขอบคุณมากเจ๊ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะ